ดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Talesrunner Thop นะครับ ผมใช้โปรแกรมแฟบ อัดแล้วครับแล้วก็ใช้โปรแกรมแปลงไฟล์ครับ มันเลยอัพลง YouTube ได้เร็วขึ้นนะครับ เกรดเต็มแล้วนะครับ นี่พี่ NB Forward เขาอยากอยู่ในกล้องด้วยครับ ดูครับชื่อเขาครับ NB Forever ครับ NB Forever เขาอยากอยู่ในกล้องครับ งั้นเราจะทำการเกตกันนะครับ เกตไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างไม่รู้ครับ ที่รู้ๆเมื่อไหร่เกตจะหมดครับ หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยเขาโกรธแล้ว เขาเกตแล้วเขาเกตแล้วแต่เราตายครับ ดูพี่ครับระดับความเทพครับ เกตเล่นๆไปก่อนครับ เพราะว่าผมเคยเล่นเทรนเนอร์ของจริงครับแล้วก็ จำทางไม่ค่อยได้ครับ อ้าวได้ที่หนึ่งครับ <laughs> กายร้องไห้กายร้องไห้ ก็ขอจบ คลิปเท่านี้ครับขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย